อ่ะอธิบายดินะวันนี้ให้เพื่อนๆมาดูสัตว์เลี้ยงของ
วันนี้ พวกเรานั่นเองครับ
เออ
พวกเราคือใคร
นี่
เฮียโทกับผมบอกเพื่อนๆ
โช ฟู จิ
เอออ่ะดูดูดูตัวของ
ฟูจิ
ฟูจิฟูจิฟูจิตัวนี
เดี๋ยวมันตกใจไม่ลงระวัง
นี่ตัวของฟูจินะครับอีกตัวหนึ่งของเฮียโช
้ อ่า อ่า
นี่เฮียโช
อืม
เฮียโชของเฮียโช
อืม อืมอืมนิ่งเลยครับ
และนี่ผมเอาหอยมาตกแต่งนะครับที่ผมซื้อหินมาด้วยครับนี่เครื่องปั่นน้ำน้ำพุของ
อืม กองน้ำใส
ฟองน้ำใสนะครับ
อืม
อันนี้ก็คือหินกับต้นไม้ที่ผมซื้อมาแล้วตรงป่านี่ครับป่าของผมมีต้นไม้ปลอมอันหนึ่งนะครับ
อืมอ่ะ
แล้วมีหินด้วยนะครับมีเต่าสองตัวด้วย
อ่ะโชว์อ่ะลองให้เฮียคนก่อนอ่ะโชว์
ผมอยากได้ปืน
โชว์ลองจับของโชว์ให้มันเดินเลยอ่ะให้
เฉ
นี่นี่
เพื่อนๆดูหน่อยอ่ะหยิบหยิบให้มันยืนข้างล่างดูซิมันจะเดินไหมเออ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 มันขึ้นเองนะเอาเออขึ้นป่ะ
มัน เดี๋ยวผมหยิบให้
ไม่ไม่จีเป็นไง
อืมอืมอืมไม่ต้องไม่ต้อง
ตัวของฉัน
ตัวของจี
ไม่ต้องไม่ต้อง
ได้
อืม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 
นี่ครับตัวผมฟูจิก็เริ่มเดินเลยนะครับตัวของฟูจิ
ไม่จีเรียกชื่อดิ
อืม
ชื่อว่า
ไอตัวนี้ก็ชื่อว่าไอน้องไอติมนะคะไอตัวนี้
เออ
ส่วน
ตัวหนึ่งชื่อว่า
บัวหลวงบัวหลวงจ้า
อะไรครับ
บัวหลวงอุ้ยบัวหลวงน่า
นี่ก็คือเครื่องปั่นน้ำนะครับจะเอาระดับนิดหน่อยเอาระดับอะไรก็ได้เดี๋ยวผมกดให้ดู
บัว อืม อืมอืมอืม
ทำไม
อ่ะอ่ะโชว์ขยับของโชว์เดินหน่อยอืม
ไม่อะ
ลองจับลงมายืนข้างนอกซิดูซิมันจะเดินเป็นไหมอืม
มาหนูได้ไหมอ่ะ
อืมอืมทีละคนอืมเดินไหม
ไม่เดิน
อืม
มาหนู
อืม
ตัวหนูมั่ง
ตัวเฮียมันตกใจเพราะจีนี่แหละ
ต้นไม้ มาเอามันออกมาหน่อย
ไม่ตัวเฮียจะตกใจเพราะจีอะ
อ่ะหยิบสิหยิบสิจิก็หยิบสิ
เอาต้นไม้ออกก่อน
ไม่ได้ก็หยิบมาเลยหยิบขึ้นมาเลยตรงกระดองอ่ะเอออ่ะวางเบาๆอืม
เจียตัวน้องเดี๋ยวว่าตัวจีอะมันจะมาทับตัวเฮียแบบเพราะว่าดูบนบกมันเริ่มเดินมัน
มันเอามือมาหามาหามือหนูไม่เป็นไรใช่ไหมมันเอามือมาหามือหนูอะไม่เป็นไรใช่ไหมมันไม่มีเล็บใช่ไหม
อืม
จนจบว่าเราบอกมันก็ได้
อืมเอาผ้านะทำอะไรกัน
พอไม่มีเครื่องนี้มันมีชีพเลยนะ
อืมใช่เครื่องกรองน้ำไงเนี่ยพอมันพอ
พอไม่มีเครื่องเนี้ย
มันจะกรองแบบสกปรก
ลองลองให้มันอยู่ตรงนี้
ไหนอ่ะหนูจับดิอ่ะอ่ะอ่ะหนูก็จับ
ดูว่ามันจะขึ้นได้ไหม จีจับตัวจี
จิจับตัวจิกขึ้นมาอยู่ข้างบนอ่ะอ่ะงั้นให้เฮียจับอ่ะให้เฮียจับอืมจับกระดองอ่ะจับตรงกระดอง
ตัวจีไม่เป็นไร ไม่
ไม่ตัวผมมันจับได้อยู่แต่ตัวจีมันชอบดิ้น
มาจับตัวหนูขึ้นมา
อืม
ตัวผมเดี๋ยวผมเก็บ
อืม
อีน้ำขี้มัน
ได้ไหมมันไม่จับนะ จะมุดไปทำไมอืม
กาดาลู บีโบ เดบ ยาดาลู
อืมเจ้าเจ้า
อืม
ตัวของคุณจีเหรอ
เจ้าไอติมกับบัวตอง
ไม่บัวหลวง
บัวหลวงบัวหลวง อืม
บัวตอง หรือว่าบัวหลวง
<laughs>
บัวหลวงสิ
กินหน้า โอเค
บัวตอง
เอาปิดคลิปก่อนเร็ว
ก็ขอปิดคลิปนะครับครับคร
อืมั
บนี่ของเก่าเล่นนะครับ
อ่ะพูดเพื่อนๆหรือยังเพื่อนๆอย่าลืม
เพื่อนๆอย่าลืมกดซับ
กดติดตาม
กดติดตามกด subscribe
ช่อง
ช่องฟูจิ Channel
จีโช แชนแนลนะครับ
Channel นะครับนะ นี่คือกระดิ่ง
จี จียา
บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆ
บาย